เป็นไรคะ เป็นอะไร เอาไปหมุน เอา
ดีใจนะดีใจ
เอาสิหมุนเขาหูเก่าที
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ดีใจ
เป็นดีใจ
อุ้ยอุ้ย
เอาร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน ร้องเพลง
ใช้ชองใช้ชอง
แสงจันทร์ฉายส่องเอาร้อง สวย แบบนี้ จะมีอีก อ้วน ตรงไหนสวยไม่เบาเขา
เขาอะไร เขาว่า มันจะตกอีกนะลูกนี่ นี่นี่นี่มึงนะมันจะไล่ไปตั้งแต่เลย
หัวสากลงดินี่หัวสากลงดินี่
ระวังตกนะพลอย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปลายเตียงเนี่ย
ลงเอาลงเองสิคะ ถอยก้นลง อึ๊บ เอา
เอาไปแล้วนี่เขาเคยเล่นสั่น
ผ้าห่มแม่ลงมาเหมือนเหรอ เอา เอานอนนอน โกนเร็วโกน นะกอดกันกอดกันกอดกันรักกันรักกัน รักกันยังไง รักกันยังไง รัก ตื่นตื่น กอดโอ้ยมันคือปะทูแถวน้องมันนี่ นอนเฮียงกัน
เอากินกินกิน
ตื่นตื่น
เอาไก่ขันทำไงไก่ขัน
เอกเอกเอกเร็ว
โกน
ตื่นตื่น จะมันอยากเห็ดคือกัน โอเคเอก ตื่นแล้ว มัน
นั่นไง
ว่าน่ะนอนกับบ่นอนมื้อนี้
เจือยแก้ว
ปกติต้องนอนในเวลานี้
ไม่นอนใช่ไหม
เอาไปเนี่ยไปนอน
นอนหนู
นอนนอนอ่ะโอโอนอนอ่ะน้องพลอยนอนแล้ว
ไม่นอนใช่ไหมวันเนี้ย โอ้นอนเลยนะโอเค
อ่ะน้องเพชรก็นอน ก่อนนะ เออเอานอน เออนะเอานอน
สวย
เอานอนนอน ตื่นตื่น
ฝันหรือยัง
เรียกออกตัวใดลูก
ฮะฝันในเลขไป เออแขนขายาวใหญ่ถึงมาแบบ
อืม สูงเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่
สูงด้วยหนักด้วย เหิน
อืม
ของแม่
อะไร
ผมอยากมัดผมค่ะ
มัดผม
ค่ะอันนั้นอะไรอุดอุดเหรอ
ครับผม
อูด
อุดอุดเก็บตังค์ เหมือนจุ๊บ
bye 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 ก่อน
ให้มากล้องกับพ่อก่อนเลย
บาย